เอาไงก็เอากัน ผมไม่เคยเป็นฝ่ายค้านสักทีตั้งแต่เป็นสสมา แต่ขอเป็นฝ่ายค้านเถอะครับคราวนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะคติยาสวัสดิผลบัญชีรายชื่อเพื่อไทยค่ะ วันนี้จริงๆเราอยากลงมตินะคะ แต่ดิฉันเห็นว่าองค์ประชุมไม่ครบเพราะว่าไม่มีพรรคภูมิใจไทยอยู่ ดิฉันจึงอยากเสนอท่านประธานนะคะว่าอาจจะขอให้ทางพรรคประชาชนโทรตามพรรคภูมิใจไทยให้มาช่วยลงมติก็ได้ค่ะลองเลื่อนการลงมติไปก่อนเป็นวันศุกร์ค่ะ
ทางนี้ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับวชิรพลขาวขำครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับตอนนี้ครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับยืนยันครับว่าเราเป็นองค์ประชุมและเราก็อยู่กันนะครับส่วนก็ทางพรรคประชาชนเนี่ยกับภาคประชาชนที่เสนอกฎหมายเนี่ยผมก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็กราบขอบพระคุณมากทางพรรคประชาชนนะครับเราจะเห็นกันทั้งสภานะครับว่ามีพรรคการเมืองใดที่ไม่อยู่เลยนะครับท่านประธาน
ครับขออนุญาตครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ ผมเป็นพรรคฝ่ายค้าน ผมมีอยู่140กว่า เพื่อไทยมี140กว่าสองพรรครวมกันก็เกินครึ่งอยู่แล้วครับถ้าเราอยู่กันทั้งคู่ยังไงก็ผ่านร่างของประชาชนวันนี้ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตรวจสอบได้ครับ
ครับผมประกรณ์วุฒิครับประธานวิปฝ่ายค้านครับเรียนท่านประธานนะครับก็ผมบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะตกลงการประชุมวันนี้คุยมาเป็นเดือน2เดือนแล้วเป็นพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับที่บอกว่าจะเป็นอยู่เป็นองค์ประชุมให้จริงๆแล้วเขาขอให้พรรคประชาชนอยู่เป็นองค์ประชุมให้ด้วยซ้ำเพื่อให้วันศุกร์เนี่ยสามารถผ่านร่างครม.ที่สำคัญได้ ตกลงยังจะเอาร่างครม.วันศุกร์อยู่ไหมครับ ผมถามกันตรงๆตรงนี้ส่วนของพรรคอื่นเนี่ยไม่ว่าจะสัญญาอะไรกันไว้ผมไม่จำเป็นต้องไปแบกพรรคอื่นครับถ้าวันนี้มันล่มเปิดชื่อเลยครับเอาเลขขึ้นเลยครับพรรคไหนไม่อยู่ให้ประชาชนตัดสินไปเลยครับผมไม่จำเป็นต้องไปแบกพรรคไหนผมเป็นพรรคฝ่ายค้านครับข้อตกลงที่คุยกันก่อนหน้านี้นี่คือข้อตกลงกับวิปที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ เดี๋ยวชื่อออกมาก็รู้นะครับว่าพรรคเพื่อไทยเหลือกันอยู่กี่คนตอนนี้
ท่านประธานครับถ้า ร่างพระราชบัญญัตินั้นนี้เนี่ยมันโหวตไม่ได้ก็เสียดายภาคประชาชนอุตส่าห์เสนอกฎหมายที่ดีเข้ามาแต่ดูลักษณะท่าทีแล้วเนี่ยท่านจะรอถึง2 ทุ่มก็ไม่ครบครับผมมีนัดหมาย
หลายท่านที่ก็กำลังจะเข้ามาเนี่ยครับรอกันนี่แหละครับก็คุยกันแบบสนุกสนานกันไปก่อนก็หารือปรึกษาหารือกันไปอีกสักพักหนึ่งครับเพื่อนเราอีก20 คนก็มาแล้ว
มีเวลาอีกวันศุกร์วันที่5กันยายนผมขอเลื่อนการประชุมวันนี้ไปวันศุกร์ในวันที่5
ท่านประธานครับ
ท่านประธาน
ท่านประธานครับ
ประท้วงครับ
ประท้วงท่านประธานครับ
ขอปิดประชุมครับ
รอนิดเดียวก็ไม่ได้ท่านประธาน